สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ มื้อนี้เรามาเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตลาดกินซ่าค่ะ หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ มาทำการแสดงนะคะแล้วก็มื้อนี้พิเศษสุดๆเลย บอสโจเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ เจอกันหน้าเวทีนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งสิมาหรือบ่มา ต้องอุบไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังบ่บอกแต่ว่าบอสโจมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ฝั่งตรงข้ามของเรานะคะสำหรับคนที่บ่ได้ที่บ่เคยมานะคะสำหรับท่านใดที่บ่เคยมาลิ้นพันกันแหน่จักหน่อยนะคะ พอดีมาฮอดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แต่ว่าพากันนอน รถ อ่า เดินทางเมื่อคืนนี้เราลำอยู่ อั่น บิ๊กซีสุขาภิบาลสามเนาะ เก็บของเสร็จแล้วก็ประมาณตีสาม ตีสามครึ่ง ตีสามครึ่งแล้วก็พากันนั่งรถมานะคะ มาฮอด รถบัสพามาฮอดประมาณเช้ามืดอะค่ะ มาฮอดมันทันได้แจ้งอยู่เลยพากันนอนต่อนะคะ นอนนี่แหละ ตื่นขึ้นก็เลยลุกขึ้นมา
ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวก็มีนะคะขนมปัง
ก็เลยสิลงโซมสิว่าตับปิ้งปิ้งตับ
ปิ้งจ้าหมูปิ้งไก่ปิ้งตับ
กะเพิ่งมาฮอดแล้วก็ เอ่อ ไม่บ่เพิ่งมาฮอด มาฮอดแล้วแต่ว่าก็พากันพักผ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งตื่นแล้ว สิมาพาแฟนคลับนะคะ เบิ่งสถานที่จัดงานในในในมื้อนี้นะคะ มื้อนี้คือเป็นเว้าลิ้นพันกัน ต้องขออภัยแหน่เด้อค่ะ เพิ่งสลบสลายเพิ่งตื่น
นี่
ไปทางไหน เจ๊สวยตลอนทัวร์นะคะ เจ๊สวยเคยมาที่นี่บ่อยแล้วนะคะ
ไม่รู้ตอนนี้เจ็บคอแห้งเสียงอาจจะบ่มีแล้ว
อ๋อเจ็บคอด่าคนบ่ได้แล้วมื้อนี้
กูก็ฟิวเจอร์แล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
ถ้าเราจะไปนะคะ เราข้ามสะพานตรงนั้นไป ก็ขึ้นบันไดเลื่อนลงไปเลยค่ะ
เลิศ พาฉันไปเด้อย่าย
โอเคค่ะ
ถ้าสิว่างยามใดอีกที่หนึ่ง
ฮะ
ไปหากินอะไรก่อนเนาะแล้วค่อย
ได
อ้อกตะลอนทัวร์อีกรอบนึง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ติดตั้งเวทีให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเผื่อบางคนที่บ่เคยมานะคะ เพราะแอดมินก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกคือกันนะคะเพิ่งออกมาเดินสายออนทัวร์ครั้งแรกเลยนะคะที่ว่าได้มาเที่ยวนำนะคะ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แต่หมอลำนี่ดีมันดีนะ มันมีแบบหม้องพักผ่อนหลายเนาะ มีร่มไม้ มีแบบ
มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่มีที่อาบน้ำ
มันไม่มีที่อาบน้ำเหรอ
ใช่หาที่อาบน้ำตรงนี้เลย
เออ มีแต่ มีแต่ห้องน้ำแต่ว่าบ่มีหม้องอาบน้ำ งงบ่คะ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิหาหม้องให้เราอาบเองล่ะ นี่ขออนุญาตถ่ายโดยรวมนะคะ บ่ได้ถ่ายเจาะจงแม่อภัยถ่ายแบบถ่ายไปสาดๆซื่อๆเพราะว่าเพิ่นนอนนะคะ
นะครับ โอ้ดาราสาวเนาะ
ดาราสาว
ดาราสาว
เป็นอันนี้
เปิดโชว์เนาะ
ที่เป็นแบบว่าเป็นดาวของลำเพลินโชว์
ความสวยมากเลย
ทุกคนต้องพูดถึง
สวยมาก
ตอนนี้ก็เป็นน้องๆแดนนะคะพากันพักผ่อนอยู่นะคะ นอนอยู่ข้างทางเลยนะคะพี่น้องรถไกลไปไกลมาสัญจรไปมา อยู่ตรง ข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ใต้สะพานแบบรถผ่านเลย เป็นตานอนแซ่บบ่จ้าพี่น้องเนาะ เสียงรถวืนวืนวืนอยู่ แต่ว่าก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะคะร่มรื่นอย่างดีเลยนะคะ แต่ก็สิมีแค่เสียงรถรบกวนนิดหน่อยนะคะ ก็บ่มีผลกับการนอนดอกค่ะ เพราะว่า เขาเจ้าบ่ได้นอนเนาะ มันนอนแบบว่าทีนี้พอได้มาถึงลมเย็นเย็นก็นอน หลับสบายนะ อ่า ฝั่งนั้นนี่ก็เริ่มตั้งเวทีแล้วนะคะ แม่ครัวก็สิอยู่ฝั่งทางพู้นนะคะนี่ อันนี้แม่ครัว แม่ครัวเริ่มประกอบอาหารแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้รถบัสศิลปิน รถบัสแอดมินก็ขี่คันนี้ล่ะอาจารย์นักดนตรี น้องแดน น้องแดนเซอร์ ก็มานำกัน มาสามคันรถนะคะ ทีมงานศิลปิน ทีมงานนักดนตรีต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นรถ ขนอุปกรณ์นะคะ ทีมงานกำลังตั้งเวที มื้อนี้เวทีของเราใหญ่ ปกติแล้วนะคะ ตั้งเวทีได้แบบปกติ มื้อคืนนี้มันแคบเลยเดะ เลยตั้งแบบน้อยน้อย แต่ก็ แฮปปีอยู่มื้อคืนนี้แฟนคลับก็ ให้กำลังใจแบบล้นหลามนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มาเยี่ยมยามพี่น้องทางกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็คาดว่ามื้อแลงเนี่ยจะตามมาอีกคือเก่า นะคะ พี่น้องทางสุขาภิบาลสามมื้อคืนนี้ก็สิตามมาให้กำลังใจเราอีกคือเก่านะคะ ต้นไม้หลายแรงพี่น้อง รอบ โดยรอบน่ะเป็นตึกแล้วก็แต่ว่าก็มีต้นไม้ ต้นไม้แบบร่มรื่นให้แบบ ให้ทีมงานเราได้พักผ่อนใต้ต้นไม้ใต้สะพานจั่งซี้นะจ๊ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นสถานที่จัดงานที่โอเคอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แอดมิน อ่า ให้ขึ้นอยู่ในชาร์ตระดับต้นต้นนะคะ ก็ที่มักคักอีหลีตอนที่มา on tour นี่มักสถานที่จัดงานก็คืออยู่วัดหนองไผ่ ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อันนั้นคือแบบสถานที่จัดงานในฝันอีหลี หนึ่ง คนหลาย สอง สถานที่สะดวกสบายนะคะ เลินเป็น อ่า ลานเดินกว้างแรง แล้วก็ห้องน้ำมีประมาณเกือบร้อยห้อง คือแบบสะดวกแรง อ่า พากันนอนอยู่ศาลาแบบเย็นเย็นจั่งซี้เนาะ บางคนก็บ่ได้ตาง บ่ได้กางเต็นท์ยาก แล้วก็แบบว่า ห้องน้ำอยู่ใกล้ใกล้เลย บ่ได้ลำบากเลย เจ้าอาวาสเพิ่นก็ใจดีใจดี มีไฟฟ้ามีหยังให้ใช้แบบครบครันเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ใช้เครื่องปั่นไฟของเราล่ะ แต่หมายถึงว่า อ่า ทีมงานน้องน้องแดนเซอร์อิหยังซี้นะ เขาก็แบบบางคนที่เขาบ่ได้กางเต็นท์กางหยัง เขาก็สิเปิดไฟวัดใช้งาน แล้วก็เสียค่าไฟให้เพิ่นจั่งซี้นะคะ แต่ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ มีหม้องพักผ่อนนะคะ มีแบบ มี มี มีลานกว้างนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกกว่าหลายหลายหม้องที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายนะคะ อีกทีหนึ่งเพิ่นตั้งเวทีแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหนึ่ง คลิป คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ